ฝากให้ทุกคนเป็นวิทยาทานนะครับ ใครที่คิดว่าอ๋อทำแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก มันอาจจะถึงแก่ชีวิตสำหรับใครบางคนนะครับทุกคน แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย แค่บอกให้รอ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 บางทีการรอแค่หนึ่งนาที มันอาจจะพรากหนึ่งชีวิตเลยนะครับทุกคน แม่เขาไปเจอแพทย์ที่เขาทำเป็นธุรกิจ เฉยๆ เข้าใจใช่ไหม เขาอาจจะจรรยาบรรณสูงไม่พอแค่นั้นเองครับ สั่งยาจัดยาให้ผิด ไม่ตรงตามที่ร่างกายคนไข้ควรได้รับครับ สุดท้ายก็คือต้องส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู แค่ว่ามันอาจจะเกิดความสับเพร่าจากทางแพทย์
ใช่
มันไม่ได้ละเอียดและถี่ถ้วนพอ ทำไมมันแพงจังแม่ เราคิดว่าเออมันคงจะดีแหละแม่ มันแพงแล้วมันคงดี ไม่ครับ แพงแล้วไม่ได้ดีเสมอไป อันนี้
แต่เขาไม่ได้ตรวจ
เขาไม่ได้ตรวจละเอียดครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนวุ่นวาย สตอรี่ Channel นะครับ อันนี้ขออนุญาตพี่ๆแฟนคลับเป็น อี พี พิเศษนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราลงคลิปเมื่อวานใช่ไหมที่บอกว่าอันเนี้ยเป็นคลิปที่ถ่ายก่อน จะพาคุณยายส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู ใครที่ยังไม่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่คลิปนี้นะฮะ เมื่อวานอาจจะเห็นในคลิปที่แบบว่าเล่นล่าเริงสนุกสนานใช่ไหมครับทุกคน แต่ว่าตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่าคุณยายเป็นอะไร แค่คุณยายปวดหัวธรรมดาเราก็เลยถ่ายด้วย feeling ปกตินะฮะ คลิปที่ on เมื่อวานนะครับ ไม่ได้ถูกถ่ายต่อกันกับคลิปนี้นะ ในขณะที่นำคุณยายส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู เราไม่ได้บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้นะครับ เพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตจากทางโรงพยาบาลนะครับ ไม่สามารถบันทึกภาพหรือวิดีโอได้นะ ตอนนี้เราย้ายเข้าห้องพิเศษแล้ว ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย เป็นอะไร ทำไมแบบอยู่ๆต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู ด่วน คุณยายมีอาการหน้ามืดปวดหัวตาลายเวียนหัวคล้ายจะเป็นลมนะครับทุกคน แล้วก็แบบแบบเหมือนจะอาเจียนปวดหัวตุ๊บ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 ครับทุกคน มันเหมือนอาการปกติใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่ปกติครับทุกคน เพราะว่ามันไม่หายเลย เป็นตั้งแต่เที่ยงอะครับ เที่ยงที่ทุกคนเห็นคลิป คลิป คลิปที่ถ่าย คลิปที่ออนเมื่อวานก็คือช่วงนั้นคือช่วงเที่ยงใช่ไหมครับ เป็นตั้งแต่ตอนนั้นจนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเรานำคุณยายส่งลงพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลรัฐบาลครับ แต่ว่ามันคือรอทุกคนเพราะมันเป็นวันอาทิตย์ด้วย รอ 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 แล้วก็ไม่ได้อะไร ให้ฉันรอ ตึ๊ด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  อะไร รอไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ <laughs> ก็ไม่ได้อะไรครับทุกคน ก็คือรอเฉยๆนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ discredit นะ เท่าที่เจอมานะครับ ก็ได้แค่กินยาสองเม็ดเป็นบอยใหญ่ สี่เม็ดต่อ แล้วก็นอนเฉยๆครับทุกคน นอนตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกายัน ยัน ยันสามทุ่ม จนผม ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยอะครับ ทุกคนคือนอนเฉยๆอะไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือให้นอนรอไปก่อนนะครับ รอไปก่อน มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ก็เลยขอย้ายครับ ทำเรื่องย้ายตอนสามทุ่ม รอหนึ่งชั่วโมง <laughs> เพื่อรอใบส่งตัวหนึ่งชั่วโมง มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพอุดร ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพอุดรนะครับ แล้วก็คุณแม่ก็ถูกนำเข้าห้อง ไอ ซี ยู ตั้งแต่เที่ยงคืนวันนั้นเลย แม่นอน ไอ ซี ยู หนึ่งคืนเต็มๆครับทุกคนด้วยอาการที่แบบว่าความดันโลหิต สูงมากครับแบบสูงผิดปกติด้วยปกติความดันโลหิตจะอยู่ที่เก้าสิบใช่ไหมโดยประมาณนะใช่ไหม
ร้อยสามสิบ
ไม่ความดันโลหิตปกติอะ
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบของคุณยายพุ่งไปอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ เสี่ยงที่เส้นเลือดในสมองจะแตกมากครับทุกคนเห็นไหมแค่รู้สึกว่าปวดหัวนิดเดียวอะ นิดเดียวทุกคนคือถ้ารอแล้วแบบทุกคนแบบคิดว่าเอ้ยแค่ปวดหัวกินยานอนพักผ่อนหายไม่นะครับบางทีโรคอ่ะมันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดครับอันนี้คือเสี่ยงเส้นเลือดในสมองแตกมาก เข้าห้อง ไอ ซี ยู ตั้งแต่เที่ยงคืนนะแม่เนาะเที่ยงคืน
ไว้
จนข้ามมาอีกวันเช้าจนเย็นจนบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามสี่โมง ถึงจะออกจาก ไอ ซี ยู ได้ทุกคนแบบเกือบยี่สิบสี่แทบแบบแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะถึงจะถูกออกออกมา ออกมาครับออกมาอยู่ในห้องเนี้ยแล้วแบบ
แต่ตอนนั้นก็ว่าอยากให้ออก
ห้องพิเศษใช่คุณหมอยังไม่อยากให้ออกนะตอนที่ออกจากห้อง ไอ ซี ยู ความดันจากสองร้อยสี่สิบลงมาเหลือร้อย ร้อยสี่สิบใช่ไหม
ร้อยสี่สิบ
แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่แต่ก็ลดลงมาเยอะแต่ยังสูงอยู่นะครับส่วนสาเหตุอันนี้ฝากให้ทุกคนเป็นวิทยาทานนะครับใครที่คิดว่าอ๋อทำแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกเป็นแค่นี้ไปหาหมอใกล้ๆดีกว่าฝากให้ทุกคนเป็นวิทยาทานเพราะว่ามันอาจจะถึงแก่ชีวิตสำหรับใครบางคนนะครับทุกคนเพราะว่าคุณยายแค่รู้สึกเออปวดหัวเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่แล้วคุณยายก็ไปหาหมอเอง ไม่อาจจะไม่ไม่ไม่เอ่ยชื่อนะครับคุณยายไปหาหมอเองคลินิกแห่งหนึ่งที่คุณยายคิดว่า เป็นคลินิกที่คุณยายคิดว่ามันดัง และราคามันแพงมันจะดีแต่คลินิก ประเมินเคสคนไข้ผิด ไม่ตรวจให้ละเอียดถี่ถ้วนและสั่งยาผิด และกินยาผิดมาถึงสองเดือนและมันถึงเกิด side effect ก็คือร่างกายมันตอบสนองผิดปกติก็คือวันนี้ อันนี้คือทางคณะแพทย์เขาสรุปมาให้ประมาณนี้นะครับผิดยังไงยายอ่ะเล่า มานี่
คือเราไปเอายามากินประจำ
เอายามากินประจำ
เออยายาตัวเนี้ยเรากินประจำเราก็เออ ขี้เกียจไปเอายาความดันที่อื่น ให้หมอที่นี่จัดให้เลย ทีนี้หมอที่นี่ก็บอกเออพอเราอยากได้ยาความดันก็จัดให้เลยแต่ก็ไม่ได้ตรวจร่างกาย จัดให้เลย เออเราก็ว่ามันแพงมันก็น่าจะดี กินมาสองเดือนรู้สึกผิดปกติตั้งแต่เดือนแรก แต่ก็ไม่ทำอะไรก็กินมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เกือบตาย
เสียหน่อยเสียหยากเพราะเจ้าเกือบตาย
คิดว่าอย่าคิดว่า
เกือบ
กินยาแพงแล้วจะดีนะคะถ้าไม่ได้ตรวจ
คือจริงๆเรา เราเรามองว่ายาแพงยามันคือดีถ้าถูก สั่งให้มันถูกอาการแต่เป็นแค่ว่ามันอาจจะเกิดความสับเพร่าจากทางแพทย์
ใช่
ครั้งแรกที่ที่ที่ทางไม่ใช่ทางแพทย์ที่นี่นะหมายถึงว่าทางคลินิกที่แรกที่พาพาคุณแม่ไปอะครับคือแบบมันไม่ได้ละเอียดและถี่ถ้วนพอ คือเคยเคยเข้าไปแล้วครับเราเราเราเคยมองหุ้ยทำไมมันแพงจังแม่เราคิดว่าเออมันคงจะดีแหละแม่มันแพงแล้วมันคงดีไม่ครับแพงแล้วไม่ได้ดีเสมอไปอันเนี้ย
แต่ก็ไม่ได้ตรวจ
เขาไม่ได้ตรวจละเอียดครับทุกคนคือ คือไปหาหมอ ตามคลินิกแล้วเขาไม่ได้ตรวจเลยก็คือประมาณว่า สั่งยาจัดยาให้ผิดไม่ตรงตามที่ร่างกายคนไข้ควรได้รับครับสุดท้ายก็คือต้องส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู สรุปค่ารักษาแพงกว่าค่าไปหาหมอคลินิกอีก ถ้าตัดสินใจมารักษา ให้มันถูกที่ถูกเวลาถูกเท่าที่ควรตั้งแต่แรกครับมันคงไม่เกิดอะไรแบบนี้แบบอันเนี้ยไม่ได้อยากจะบอกว่าเฮ้ยไป discredit คลินิกเล็กๆหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่นะครับทุกคนอยากจะฝากเป็นวิทยาทานคลินิกเล็กๆดีๆหมอมีจรรยาบรรณก็มีเยอะมากครับทุกคน แต่ว่าเพียงแค่แม่เขาไปเจอแพทย์ที่เขาทำเป็นธุรกิจ เฉยๆ เข้าใจใช่ไหมแต่ผมไม่ได้พูดถึงที่ไหนนะผมไม่ได้พูดถึงที่ไหนแต่แค่เราไปเจอที่ที่เขาอาจจะจรรยาบรรณสูงไม่พอแค่นั้นเองครับทุกคนอันนี้ฝากให้เป็นวิทยาทานก็ใครที่มีแม่มีคุณคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ ฝากให้พิจารณาตรงนี้นิดนึงแล้วก็บางทีการที่เราไปโรงพยาบาลที่เขาสั่งให้เรารอทุกคนคือตอนที่ไปที่แรกใช่ไหมอันนี้ผมขอไม่เอ่ยถึงนะครับว่าที่ไหนแล้วเขาสั่งให้รอโดยที่ความดันมันสูงมากโดยที่ยังไม่ทำอะไรนอนรอแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยแค่บอกให้รอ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 บางทีการรอแค่หนึ่งนาทีมันอาจจะพรากหนึ่งชีวิตเลยนะครับทุกคนอันนี้ฝากไว้นิดนึงครับอันนี้คุณยายเข้ามาห้องพิเศษแล้วอาการดีขึ้นแล้วนะครับโอเคครับทุกคนโอเคมากๆโอเคมากๆครับอันนี้มาอัปเดตอาการให้ฟังคุณยายโอเคปะ โอเคลูกนิ้วโป้งโอเคโอเคโอเค
นี่นี่นิ้วนี่นิ้วนี่
โอเคอย่าเห็ดเดอร์บอกบ้าในสู้นิ้วกลางอย่าเห็ดเดอร์สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับทุกการติดตามแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปเจอเด็กๆต่อแล้วคลิปต่อไปจะเป็นความสุขสนานร่าเริงเหมือนเดิมนะฝากคลิปนี้ไว้เป็นวิทยากรเฮ้วิทยาทานเฮ้ถูกแล้ว ตากล้องไม่อะไรกับกูเลย <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย